สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาเวอร์ใน <laughs> ออกมาสวนอีกคือเก่า ข่อยสิพามาเบิ่งบักนาว พี่น้อง ปีนี้บักนาวดกดก เบิ่งเด้อ ข่อยสิแพนกล้องให้เบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ งามๆ พร้อมเด้ ซุมเจ้าว่ามันงามบ่ มันหลาย ปีนี้กินนำกะบ่ทัน บักนาว อันนี้บักนาวปลอดสารพิษเลยเด้นี่ มันก็เลยเป็นเหมือนราดำจับใบมันน่ะแม่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นคือราดำจับใบมัน มันปลอดสารพิษ บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ฉีดยา แต่ว่ามันเกิดตามธรรมชาติ มันดกดก กินนำกะบ่ทันพี่น้อง อยู่เฮือนก็เต็มตู้อยู่ บัดแล้ว อันนี้ก็อยู่คู่สาคู่ใจ อันนี้ข่อยจะมา อันนั้น มด มด จักมดจักยุงดอกพี่น้อง กัดมายุ่มมาย่วยอยู่ ข่อยสิพามาเบิ่งเถียงนาน้อยคอยรัก เถียงนาน้อยคอยรักพี่น้อง เถียงนาน้อยคอยรัก เป็นตาอยู่บ่ เป็นตาอยู่บ่พี่น้อง ริมน้ำพุ้นเด้ อันนี้ครัวมินิมอลมินิใจ นี่ครัวมินิมอล ครัวมินิใจ เนี่ย มีเปลให้นอนนำนะคะ มีเปลให้นอนพร้อม ก็สินอนเล่นได้อยู่นี่ มันก็โล่งดีเด้ โล่ง โล่งโล่ง นี่พามาชมวิวพี่น้อง อันนี้เป็นเลาะฮงเลาะห้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม่องเลี้ยงปงเลี้ยงปลาอีหยังจังซี้ นี่ แนมออกไป โอ้ วิวดีพี่น้อง ความมันวิวดี ข้อยบ่ได้เอาอาหารมาเกือปลาเนาะ ลืม ข่อยจะพามาเบิ่งสวนหมากไม้ที่ข่อยปลูกไว้ต่างๆ นานานะคะ เป็นสวนที่แบบปลูกไว้ต่างๆ นานา อันนี้ก็เป็นกอข่าพี่น้อง อันนี้ข่า มานาในรอบหลายปีกะสิพา กะจะงงๆ แหน่จักหน่อย <laughs> ย่างบ่ค่อยถืก นี่ก็จะเป็นแบบทางเดินทางใจอะไรอย่างนี้ ต้นบักขามเด้อพี่น้อง สมัยเด็กน้อยเนาะ อันใบบักขามอ่อนจังซี้นะ เอามาใส่เกลือ ก็กิน ยุงกัดมือข่อย ยุง ส้ม ส้มคัก อันนี้ต้นบักกอก พี่น้อง ยุง เจ้าเบิ่งยุง เจ้าเบิ่งยุง เบิ่งยุง เบิ่งยุง มันกินข่อย มันกินข่อย กินคักกินแน่ แถมมาเทื่อละสี่เทื่อละห้าพุ้นเด้ บ่ได้มาหน่อยเด้ มด มดกะกัด ยุงกะกัด ต้นมะกอกนะ เอ้า บ่แม่น อันนี้ต้นทุเรียน อันนี้ต้นทุเรียน ข้อยปลูกต้นหมากอันนั้นนะ บ่แม่นเด้เนี่ย มันตายบ่วะ ข้อยปลูกต้นหมากอันนั้นแหม อยู่ไสวะ พี่น้อง ข้อยกลับมาปีนี้มันน่าจะตายหรือเปล่า เดี๋ยวข้อยต้องถามยาย ข้อยปลูกไว้เดิ่นนี่แหละ หรือว่านี่บ่ หรือว่านี่บ่ หรือต้นนี่บ่ ต้นหมากอันนั้น บ่แม่นต้นทุเรียนมั้งนี่ ต้นหมากอันนั้นนะพี่น้อง ต้นหมากแอปเปิ้ลน้ำ ต้นหมากยางบ้านเฮาแหม ผู้ใดฮู้จัก แม่นบ่ นี่ล่ะ บ่แม่นต้นทุเรียนดอก น่าจะต้นนี้ล่ะ มันเหลือต้นเดียว ข้อยเอามาปลูกไว้ มันก็ใหญ่อยู่หน่อยนึง <laughs> มันใหญ่อยู่หน่อยนึง ข้อยก็หลง อันนี้ต้นบักกอก ต้นบักกอก มีต้นไม้ต้นไร่เด้ อันนี้ก็เป็นกอไผ่ โอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้ หน่อไม้หลายๆ นี่ อันนี้ ตะกี้มันเป็นสา ยายผัดเอาข้าวมาหว่าน มันก็เกิดงามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง นี่ ยายเอาข้าวมาหว่าน มาหว่านใส่ ไฮ่ข้าว โอ้ย ความงามของไร่ข้าวนะคะ นี่ ปลูกข้าว บัดพอเกี่ยวข้าวออกแล้ว ยายลาวก็สิมาปลูกผักใส่ในนี่ <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้านำเดิ่นอันนี้ โอ้ย สวนผักพุ้นยังบ่ได้ย่างไปอยู่พี่น้อง สวนผักอยู่แจพุ้นยังบ่ทันได้ย่างไป นี่ก็มีต้นบักม่วงนำคูสา โอ้ย ไม้ยาลาบหลายเว้ย ไม้ยาลาบ อันนี้เป็นนาข้าวข่อยเด้นี่ นาข้าวข่อย เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ จักสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน เบิ่งหน่อไม้ เกิดเต็มอยู่พี่น้อง ไปกอใดก็มีแต่หน่อไม้ ไปกอใดก็มีแต่หน่อไม้ นี่เพิ่นสักไม้ไว้เฮ็ดหยังวะ กอใดก็มีแต่หน่อไม้ กอใดก็มีแต่หน่อไม้ มันก็เลยจักสิกินหยังบัดนี้ ทางพุ้นเป็นหน่อข่าพี่น้อง ทางพุ้นเป็นหน่อข่า อันนี้สวนยางข่อยเด้นี่ สวนยางอยู่เทิงๆ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเลาะ สิพาไปเลาะพี่น้อง มา ข่อยพามาชื่นชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาข่อย อยู่กับธรรมชาติก็ดีเด้พี่น้อง ว่ามานาว่าซั่น ปานนั้นว่ากลับบ้านอยากมานาว่าซั่น จนว่าปาน จนจะกลับไปเยอรมันล่ะพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้ออกมานา มาจนเก่าล่ะ มาจนเก่าจนขี้กะลืม กะหัวกะมานา <laughs> หัวกะสอดออกมานาเจ้าของ มีแต่ไปเลาะไปเล่นไปลวงไปเลย บ่ได้จริงใจกับการมานงมานาหั้นแหม นี่ อันนี้ก็เป็นสวนยาง บ่ได้มากรีดหรอเมื่อคืนนี่ ยางมันคือยังบ่อันนั้น หรือมันกรีดบ่แล้วบ่ โอ้ย ยุง ยังกรีดยาง กรีดยางบ่แล้วมั้ง นี่ใส่ เลาะเบิ่งสวนยาง แปนบ่พี่น้อง จ้างเขามาตัดหญ้าให้ แล้วก็ แปนมันก็เป็นตาย่างเด้เนาะ สงสัยเขาบ่ได้มากรีด บ่ได้มากรีดยาง คนงานบ่ได้ออกมากรีดยาง ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนยางบางส่วนนะคะ อันนี้สวนอยู่ใกล้บ้าน สวนนี้อยู่ใกล้บ้าน ก็ปล่อยให้คนกรีดไป เนื้อที่ 2 ไร่ นี่ เนื้อที่ 2 ไร่เบิดอันนี้ <laughs> เขาด่าข่อยซะละเนาะ อย่าว่าเด้อ โอ้ย ต้นบักขามคืองามแท้ อ๋อ อย่า หมูยุงกัด ต้นบักขาม พี่ ขามหวานงามงาม ต้นบักขามใหญ่ มันใหญ่ล่ะ ต้นบักขาม อันนั้นต้นบักทัน นี่เด้ ก็ได้อยู่เด้ล่ะ ก็มีอยู่อย่างหั่น บัดนี้เด้อ อันนี้หันเป็นสวนดอกไม้ยาย ทางนี้หันเป็นสวนดอกไม้ยาย สวนดอกไม้ลาว ลาวปลูกดอกไม้ไว้ โอ้ ตาเปิดยังบ่เปิดกระตื่น เพราะข่อยสิมาเบิ่งบักถั่วมันเป็นบ่ ยายว่าบักถั่วมันเป็นอยู่เด้ล่ะ ว่าข่อยมาเบิ่งมันคือบ่มีซั่น เขาจะเปิดมันเนาะ คือดังแท้เนาะ เครื่องตัดหญ้าบ่ บ่มี บักถั่วบ่เป็น โอ้ย นี่เด้ แก่แล้ว โอ้ย โอ้ย มีแต่ตัวห้าวซ่า มีหน่วยเดียว มีหน่วยเดียว มันแก่เบิดล่ะ ยุงกะกัด มดกะกัด มีพุ่มเดียวนี่มั้ง มีพุ่มเดียวนี่แหละ บ่มีแหละ เบิดเลย มีแค่นี้ ก่อนนี่มีหน่อไม้บ่เนี่ย มีคือกันอยู่ทางในพุ้นพี่น้อง มีหน่อไม้คือกัน หน่อไม้กำลังเกิด อยู่ทางใต้พุ้น มีแต่หน่อไม้ บ่อึดแต่หน่อไม้สิกิน มาเบิ่งบักเขียบบัดนี้ บักเขียบ ยายเก็บเมือเบิดละ มันสุกเบิดละ เหลือหน่วยเดียว หน่วยนี้ หน่วยนี้ก็แก่แล้วเด้นี่ เนี่ย เก็บได้บ่ หมด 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 อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักยายเด้พี่น้อง อันนี้ แล้วก็ตัดหญ้าไว้แป้นแป้น เหลือแต่บักเขือ ต้นบักเขือ มะเขือก็กำลังเป็นหมาก มะเขือกำลังเป็นหมาก อันนี้เราบ่ได้ปลูกผักตอนนี้ ฝนมันเร่ง เราก็เลยเอาไว้แต่บักเขือ มะเขือ บ่ได้เอาอันนั้นมาคลุมให้เรา เอาเนี่ย เอาอัน มีแต่บักเขือพี่น้อง บักพริก โอ้ ดกแท้ บักพริกดกดก มันคือหก รวยหลายบ่นี่ อย่ารวยหลายมาเด้อ ย่านอยู่เด้อ ทางไปทางมันเด้อ บักพริกพี่น้อง มันจะบักพริกงามๆ บักพริก ต้นพริก อันบักแข้งจนว่าแก่เบิดละ บักแข้งบ่ได้เก็บจนว่าแก่ อันนี้ก็ต้นบักแข้งอีกนี่ เนี่ยเราปลูกบักแข้งไว้ กำลังเป็นหมากเป็นพวง แต่ว่าต้นอยู่กลางนาเราน่าจะตัดแล้ว มันต้นเฒ่าแล้ว นี่บักแข้ง อันนี้แปลงผักแล้วนี่ มะเขือกำลังเป็นดอก ต้นนี้ก็ได้ ยังบ่ทันได้ออกหมาก เอ้ย นี่เด้มีหมาก มันก็เป็นหน่วยสีนี่ เป็นหน่วยสีม่วงๆ มันกลายพันธุ์มั้ง นี่หน่วยหนึ่ง เก็บก่อนพี่น้อง คันบ่เก็บมันสิแก่ นี่เด้ ได้หน่วยหนึ่ง อ๋อ มันคือเป็นจังซี่วะ มันแก่เหรอ กลายพันธุ์มั้ง เฮ็ดหยังกินเนาะ ได้สองหน่วย นี่บ่ กำลังออกเหรอ เออ เนี่ยได้หน่วยหนึ่ง เคยละ นี่เด้ ได้สามหน่วย ยุงกะกัดพี่น้องเอ้ย ยุงเบิ่ง เบิ่ง ข่อยเลยสิเป็นไข้เลือดออก คุณแม่มาเกือปลา ได้อะไรมาเกือปลา โอ้ <laughs> แล้วโยนอึมลงบาดเดียว โยนไว้นี่บ่ จะมากิน โอ้ย ข้าวกับบักหลายหนึ่ง นี่ปลา ยุบยับยุบยับมาล่ะ พุ้นนะ ตอดกินตุ้มตุ้ม ตัวใหญ่อยู่ดินี่ จนว่าขุ่น หังบ่เห็น บ่เห็นโตมันลอยขึ้นมา มันตอดกินอยู่ทางใต้
บ่ค่าหัวอาหารตัวใหญ่กุบกับกุบกับ
นั่น
จะเห็นว่ามันกิน
มันกิน มันกินยุมยำยุมยำอยู่ แต่ว่ามันหังบ่เห็นโตมัน
เห็นแล้วมันหมดเนาะ
แต่ว่าน้ำขุ่นเบิด มันมา พุ้น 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 มันบ่เห็น มันมุดกินอยู่ในน้ำ บ่เห็นโตมัน